มนุษย์เราย่อมหลุดพ้นเพราะไม่ชื่อเพราะว่าเรานั้นไม่ไปยึดมั่นถือมั่น เราทำใจให้เป็นกลางนะคะในสิ่งทั้งปวงทั้งดีและก็ไม่ดีนะคะเรารักษาใจของเราให้คงที่ไม่ให้โอนหรือเอนไปทางไหนทางหนึ่งไม่ว่าจะยินดีหรือยินร้ายนะคะทุกวันนี้คือมีข่าวมากมายที่แบบว่า อ่านแล้วเราอาจจะเอนไปทางใดทางหนึ่งชอบใครทางใดทางหนึ่งอย่างเงี้ยแต่ไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบให้เรานั้นทำใจเป็นกลางนะคะการปฏิบัติก็เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติธรรมการทำบุญหรือสิ่งใดก็ตามนะคะการงานก็เช่นกันให้เรานั้นทำใจไว้กลางๆนะคะไม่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 ยินไปทางดีหรือทางร้ายมากเกินไปสิ่งเหล่านี้จะทำให้เรานั้นฝึกสมาธิได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามจะดีหรือไม่ดีจะสุขหรือจะทุกข์ก็ตามนะคะเราก็แค่รับรู้เราก็แค่เป็นผู้รู้แล้วเราก็ดูตัวเราไปเรื่อยๆเราพิจารณาไปเรื่อยๆเวลาเราอารมณ์กำลังไม่ดีหรือว่าเรากำลังมีปัญหากับใครให้เรายืนมองนะยืนมองเรากับคนคนนั้นที่มีปัญหาหรือว่าเรายืนมองเรากับเรากำลังเกิดปัญหาเหล่านั้นในในแบบอีกอีกมิติหนึ่งเราดูตัวเองเราเป็นเทวดาของตัวเองเราเป็นนางฟ้าของตัวเองเราเฝ้ามองดูตัวเองว่าถ้าเราทำอย่างนั้นแล้วจะเป็นยังไงแล้วเราให้เราเนี่ยเป็นคนกลางนะคะเราก็จะรู้ว่าเออตรงนั้นอ่ะมันเล็กนะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วก็มันสามารถจะแก้ได้ได้อย่างไรได้ง่ายมากๆเลยแม้กระทั่งเวลาที่ใครโมโหเรามาหาเรื่องเรามากมายแล้วก็ตามอย่างเงี้ยแต่ให้เราอะมองแบบ มองเหมือนแบบพอใช้วิธีแบบตัวเองมองอยู่ข้างนอกโลกแล้วก็มองกลับมาตรงปัญหาตรงนั้นแม้สังขารสงครามใดๆข่าวใดๆที่เกิดขึ้นเราก็มองลงมาแล้วก็เห็นมนุษย์ทะเลาะกันอยู่บนโลกเรารู้สึกเป็นอย่างไร เราก็วางใจกลางๆเรารู้สึกเป็นกลางกับทุกๆข่าวนะคะเราก็ไม่ปล่อยให้จิตของเรานั้นไปยินดียินร้ายในเรื่องใดเรื่องหนึ่งตรงนี้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นการหลุดพ้นเลยทีเดียวนะคะในสิ่งทั้งปวงนะถ้าเราถ้าเราเราทำใจให้สบายๆเป็นกลางตรงนี้ได้เนี่ยเป็นเป็นเป็นเคล็ดลับสำคัญเลยที่ทำให้เรานั้นฝึกสมาธิ ฝึกสมาธิได้อย่างดีอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การปล่อยวางที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้การฝึกสมาธินั้นเป็นไปได้อย่างดีแล้วก็แบบว่า เข้าสู่พลังที่สูงขึ้นได้ง่ายๆอีกหนึ่งเคล็ดลับนั่นก็คือความรู้สึกที่หลุดพ้นนะคะความรู้สึกที่เป็นกลางอยู่ตรงกลางความรู้สึกที่แบบไม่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 ต้องไปสนใจว่าเราเราอยากจะจิตนิ่งหรือไม่จิตนิ่งอะ เราไม่ต้องไปสนใจว่าเรากำลังเป็นทุกข์เราไม่อยากเป็นทุกข์หรือเราอยากมีความสุขเราอยู่กลางๆเราอยู่นิ่งๆอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วการฝึกสมาธิเนี่ย ข้อแรกเนี่ยที่เหตุใดทำให้ปอเนี่ยไปได้ไกลแล้วก็ได้รับผลอย่างมหาศาลนะ มีผลต่อการสุขภาพ การยังรู้ใจคนทำ นะคะอย่างที่หลายๆในวีโอซึ่งมันเหลือเชื่อและดูเกินจริงหลายคนก็ตกใจทำไมถึงแบบว่าเออไม่ใช่คนแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ข้อสำคัญข้อหนึ่งก็คืออย่างที่พูดเมื่อกี้นั่นก็คือหลุดพ้นแล้วหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง รวมถึงพฤติกรรมความเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเลยนะคะแล้วก็มีบางคนสงสัยว่าเอ้ยทำได้ยังไงอะไรเงี้ยนะหรือว่าเพราะว่ายังไม่มีครอบครัวไม่มีลูกไม่มีอะไรต้องห่วงหรือเปล่าไม่ปอยังปอก็ยังมีพ่อมีอะไรอยู่ มีครอบครัวนะคะแต่ว่าเราวางระวังนะคะระวังสุดท้ายเราก็ต้องจากกันนะมนุษย์เราทุกคนต้องจากกันไม่จากเป็นก็จากตายต้องจากกันอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำใจให้เป็นกลางนะเมื่อเราทำใจเป็นกลางได้เราไม่ไปยึดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเมื่อเราไม่ยินดีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะเราจะทำสมาธิได้ง่ายมากนะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ให้เรานั้นยกระดับจิตระดับใจไปในทางที่แบบว่า เบาขึ้น เข้าสู่ เมื่อกี้บอกว่าเป็นกลางแต่มันเป็นกลางแบบที่ สงบสุข ขึ้นไปขึ้นไปอย่างเงี้ยเวลาเวลาเรารู้สึกข้างใน เป็นกลางๆในความในความคิดในความรู้สึกของทั้งปวงแต่ว่าเวลาฝึกสมาธิเนี่ย ให้ให้รู้สึกแบบว่า สงบแบบสูงขึ้นเบาขึ้นอ่าไม่ใช่ว่า หนักหน่วงกังวลอ่าอ่าอยู่ข้างล่างไม่ไม่อ่าไม่ไม่ติดไม่ไม่ยึดไม่ได้ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยมันจะไปได้ไกลแล้วเวลาเราฝึกเราก็ฝึกแบบอ่าเรารู้จักสังเกตอ่าว่าบางคนเรียกว่าสังเกตการนะคะเราเป็นผู้สังเกตการของตัวเองนะคะเวลาเราทำสมาธิเรารู้เห็นสิ่งใดเราไม่จำเป็นจะต้องไปไปพึ่งแบบ ยังเราเราอย่าเพิ่งอยากรู้อยากเห็นในสิ่งนั้นต่อเพราะว่าทันทีที่เราอยากรู้อยากเห็นสิ่งนั้นต่อเนี่ยมันจะเกิดการตกแต่งจิตหลายคนสงสัยและก็ถามบอกว่า เราจะแยกได้อย่างไรกับสิ่งที่เราเห็นว่าสิ่งนั้นจริงสิ่งนั้นเป็นการตกแต่งทางจิตของเรานะคะสังเกตง่ายๆเลยถ้าเห็นเวฟแรกในของของสิ่งในสมาธิเนี่ยสิ่งนั้นเป็นเรื่องจริงนะคะอ่าแล้วก็อ่าแต่ถ้าเมื่อเราเมื่อไหร่ที่เราไปตามดูแบบอยากรู้อยาก อ่าอยากอยากแบบว่าไปคิดนู่นคิดนี่กับมันเนี่ยมันก็จะเกิดการตกแต่งเรื่องราวตรงนั้นที่เราเห็นซึ่ง อ่าเราอาจจะแค่เห็นสมมติเราเห็นอดีตชาติ เราอาจจะแค่เห็นว่าตัวเองเป็นเป็นลูกเจ้าเมืองของประเทศหนึ่งแต่เมื่อเราเกิดการตกแต่งจิตมันจะมีเรื่องราวเข้ามามากมายนะซึ่งอาจจะเกิดจากความคิดในปัจจุบันนี้ถ้าฝันเนี่ยก็บางคนเนี่ยถ้ายังทำสมาธิไม่ได้ดีก็จะเกิดเป็นความฝันขึ้นมาแล้วก็เวลาฝันเนี่ยก็จะเห็นมันผสมผสานกันหลากหลายนะซึ่งจริงๆความฝันก็มีมันมันมันเกิดจากหลายสาเหตุอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่จิตตกแต่งมันจะกลายเป็นแบบอะไรมากมายเยอะแยะมากมายเลย สิ่งสำคัญที่เราจะไม่ต้องตกแต่งมันนั่นก็คือเราเฝ้าดูมันอย่างเดียวอ่า เวลาเราเห็นลูก วิ่งสน เราไม่ต้องไปคิดเดี๋ยวจะล้มหรือไม่ เดี๋ยวลูกฉันจะเก่งอย่างนั้นหรือไม่ไม่ต้องคิดใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นเฝ้าดูเฉยๆอ่าเขากำลังเล่นสนุกเพลิดเพลินเราเฝ้าดูเฉยๆนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราดูจิตของเราเหมือนกันเวลาเราดูสมาธิของเราเหมือนกันเวลาเราเป็นสมาธิ เราก็สังเกตเราก็ดูตัวของเราเองเราก็ดูไปเรื่อยๆเมื่อเห็นภาพเราก็ดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆเราค่อยมาค้นคว้าทีหลังว่าสิ่งนั้นคืออะไรนะคะอย่างเช่นเราเคยเห็นตัวเอง เป็นนักบวชนะคะในสมัยยุคก่อนศาสนาพุทธในชุดขาวเป็นผู้ชายแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งมา take care ดูแลซึ่งปัจจุบันชาติเนี่ยเขาก็เป็นเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งนะเป็นเป็นน้องผู้หญิงที่แบบเห็นหน้าแล้วก็รู้สึกรักน้องนะคะเราก็ตอนที่เราเห็นนะเราก็แค่แบบว่าตามดูตามดูเฉยๆนะถวายถวายผลไม้ ก็ดูถวายผลไม้ไม่ต้องไม่ต้องไปคิดตกแต่งไม่ต้องไปสงสัยว่าผลไม้อะไรทำไมไม่กินเนื้อ <laughs> นะไม่ต้องไปไม่ต้องไปคิดใดๆตามดูเฉยๆนะคะอ่าทีนี้ อ่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้เราเนี่ยเป็นสมาธิและยกระดับสูงขึ้นนะการพัฒนาสมาธิของเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นการฝึกสมาธิแบบที่อาศัยครูบาอาจารย์แต่ว่าเกิดจากการฝึกสมาธิที่ พัฒอ่าเป็นที่ยกระดับจิตใจภายในเข้าเพื่อเข้าความเพื่อเข้าสู่ความสงบในคลื่นที่สูงขึ้นไม่ใช่เป็นแค่เพียงความเงียบแบบที่ทั่วไปเขาเงียบกันนะไม่ใช่เป็นเพียงแค่การหยุดคิดอ่าแล้วก็ยังแบบยังกังวลกับความคิดคนอื่นที่ลอยเข้ามายังไปสนใจอยู่ไม่ใช่แบบนั้นแล้วก็เป็นการฝึกสมาธิที่แบบว่า ค้นหาจิตวิญญาณตัวเองนั่นก็คือเวลาเราเห็นเรารู้อะไรที่เกี่ยวกับตัวเองเนี่ยเราก็จะมาค้นคว้าทีหลังว่าสิ่งนี้คืออะไรอ่าอย่างตอนที่อ่า ฝึกสมาธิได้นิ่งมากเลยช่วงโควิดนะช่วงโควิดเป็นช่วงเวลาที่เราไม่ได้กังวลเรื่องงานเรื่องอะไรแล้วเราไม่ได้กลัวโควิดนะเราไม่ได้กังวลเรื่องโควิดเลยเพราะว่าเราฝึกสมาธิเพื่อรักษาสุขภาพแล้วเราเชื่อในเรื่องของสมาธิสามารถปรับเซลล์สามารถเพิ่มเซลล์ในสมองสามารถทำให้เซลล์ในร่างกายนั้นดีขึ้นแล้วก็ เชื่อในเรื่องของการฝึกจิตให้เข้มแข็งและก็ปกป้องมันเหมือนเกราะป้องกันเราไม่ไม่ทำให้เชื้อโรคเข้ามาในที่เราเพราะฉะนั้นเราจะไม่มีความกังวลเรื่องนั้นนะแล้วตอนช่วงโควิดเนี่ยทำให้เรานั้นได้เข้าถึงสมาธิขั้นสูงที่ไปเชื่อมจิตกับสิ่งสิ่งสูงๆไม่ว่าจะเป็นอรหันต์หรือว่านักปราชญ์สมัยโบราณนะนักปราชญ์สมัยเก่าๆอย่างเงี้ยซึ่งแบบ มันดีมากๆอ่าการฝึกแบบเนี้ยเขาเรียกว่าการค้นหาจิตวิญญาณตัวเองด้วยเป็นการฝึกสมาธิที่กลับมาดูข้างในโดยเฉพาะไม่มีการไปทำตามใครนะคะมนุษย์ทุกคนเราสามารถรู้ได้ด้วยตนเองเมื่อไหร่ที่เรารู้ได้ด้วยตนเองตื่นด้วยตนเอง หรือว่ารู้แจ้งได้ด้วยตนเองแล้วคุณจะรู้ว่าสิ่งใดเป็นความจริงโดยที่คุณไม่ต้องไปฟังความเชื่อไม่ว่าของใครของใครก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นตำราหรือใดๆก็ตามนะคุณสามารถจะเข้าถึงข้อมูลความรู้ได้ด้วยตนเองทั้งหมดทั้งสิ้นอ่ะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่า ถ้าหากเราอยากจะเป็นผู้ที่เชื่อมติดมหาปัญญาหรือเราจิตวิญญาณชั้นสูงข้างบน เราจะไม่ใช่แบบว่าสมาธิดี แต่เราจะต้องเป็นคนที่มีจิตใจเหมือนท่านเหล่านั้นนั่นเองนะคะ เรารู้สึกอย่างไร เราเป็นอย่างนั้น คนตรงนั้นบุคคลตรงนั้นเขารู้สึกอย่างไร เขาจิตใจอย่างไร เราเป็นอย่างนั้น และเราจะเข้าถึงคลื่นมหาปัญญา คลื่นองค์ความรู้ คลื่นความจริงทั้งหมดตรงนั้นมีอยู่จริงค่ะ และก็สำคัญมากด้วยนะคะ ทำไมเปาถึงได้เก่งขนาดนี้ เพราะว่าเปาทำได้ถึงตรงนั้นนั่นเองนะคะ และเปายังฝึกต่อไปในรูปแบบนี้ ยังค้นแบบค้นหาตัวเองตลอดไม่ไม่ไม่